นี่ครับ น่ากินขนาดไหนครับผมป้ากาญ สวัสดีครับ วันนี้โดนผมพาทุกคนมากินห่อหมกป้ากาญนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ เห็นเขาบอกว่าห่อหมกของป้ากาญนี่ ปลาช่อนนี่เนื้อเป็นเนื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ โอเคนะครับเที่ยวไปกับโดน และแล้วเราก็มาถึง ห่อหมกป้ากาญจนได้นี่ครับ ดูครับดูหน้าตาห่อหมกป้ากาญ โอ้ เห็นข้างหน้าขาวๆนั่นนี่คือกะทินะครับ หัวกะทิเอามาโรยหน้าเพื่อให้มันดูน่ากิน แต่มันเพิ่มความอร่อยความละมุนนะครับ ต้องลองดูนะครับ แล้วลองดูว่า มีเนื้อเยอะจริงหรือเปล่า โอ้ ดูนี่นะครับ เนื้อนี่เนื้อเป็นเนื้ออย่างนี้ครับ พูดจริงๆนะครับ แล้วขาวๆนี่ที่ลอยหน้านี่ก็มันทำให้รสชาตินี่เพิ่มความละมุน แล้วมันละลายในปาก สุดยอดครับเป็นห่อหมกที่แบบว่าอร่อยหากินยากนะครับ อืมหิวเลย อืมแล้วมาลองกับข้าวสวยๆนะ ข้าวหอมร้อนๆสวยๆอื้อหือเข้ากันดีมากเลยนะครับ ดูสิครับเนี่ยเนื้อล้วนๆเนี่ยเนี่ย นี่ที่เห็นนี่คือเนื้อปลาช่อนล้วนๆเลยนะครับ อืม อือหือ จะเข้าตามนะ อือหือ ผมบอกได้เลยนะ ห่อหมกป้ากาญน่ะเกิดมาชาติเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ลิ้มลองห่อหมกป้ากาญเนี่ย เสียดายมากๆครับ แล้วแล้วดูใบยอเขานะ เห็นเขาบอกใบยอก็ป้ากำลังสรรมาอย่างดีนะคือมันไม่ขมนี่คือใบยอนะครับปกติใบยอจะขมนะแต่ป้าแกทำไงไม่รู้ว่าไม่ขมเลยนะครับ อืม คือมันจะออก ออกขมนิดๆแต่ขมไม่ไม่จัดมากครับ อืม นี่ดูครับเนี่ย นี่ครับ น่ากินขนาดไหนครับผมประการ ผมของกล้าพูดกล้าท้าได้เลยนะครับว่า ตลาดหรือว่าระดับภัตตาคารไม่ได้แบบนี้นะครับ ดูสิครับ เต็มคำเลย น้องนี่เว้ยโอ้โหน่ากินมากนะมันละมุนมาก อือ ขอบอกว่าโดนผมบินมาเจอห่อหมกป้ากาญไม่เสียเที่ยวจริงๆครับ ห่อเดียวไม่พอต้องอีกห่อครับ อืมเนื้อเป็นเนื้อ ขออีกห่อ เนี่ย ดูห่อที่ที่ป้ากาญเขาห่อดู ห่อหมกดูดิเนี่ย แล้วแบบปลาช่อนทะเลเขาใช้ปลาช่อนทะเลนะแล้วป้ากาญทำไงไม่รู้ว่าโหหมกปลาปลาช่อนนี่คือเนื้อปลาไม่ไม่เหม็นคาวอ่ะ จริงๆแล้วเนื้อปลาเนี่ยหวานมาก นี่ครับอืมละมุนในปากมากเลย อืม มันเข้ากันมากเลย อืม หิวเลย อือหือ อืม เนื้อปลาปลาช่อนทะเลของป้ากาญนะแบบแกไปรังสรรค์เนื้อปลามาจากไหนไม่รู้อะ แต่เนื้อปลานี่แบบมันหวานแล้วมันไม่เหมือนข้าวแกทำยังไงไม่รู้นะอืม นี่ครับ ที่ผมที่ผมบอกว่า เป็นกะทินะหัวกะทิแบบ เพิ่มความละมุนนะเพิ่มรสชาตินะ อืม ดูซิแต่เนื้อเป็นเนื้อเนื้อเป็นเนื้อนี่คือเนื้อนะครับไม่ใช่แป้งนะเนื้อเนื้อเลยนะครับ อืม อืม มันสุดยอดมากครับต้องขอบอก เทียบไปกระโดดครั้งนี้มาเจอผมปากกานี่แบบต้อง ละมุนมากครับ สุดยอดครับ แล้วเขาบอกว่า ถ้าใครอยากมาลิ้มรสผมปากกาเนี่ย ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับเทียบไปกับโดนนะครับ สนใจอ่ะสั่งทำได้นะครับ สุดยอดครับขอบอกเทียบไปกับโดน